สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมนตานะครับ วันนี้บ้านมนตาพาพาไปมูเราอยู่ในบริเวณวิหารเซียนวัดโบสถ์ดอนพรมจังหวัดนนทบุรีนะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ มีรูปเคารพของเทพเจ้าจีนเนี่ยเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพชินไฉเอียะหรือว่าเทพอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยแม้กระทั่งพระนะครับ บริเวณสถานที่นี้มีความสวยงามและมีความเข้มขลัง เหมาะสำหรับสายมูที่เข้ามาขอในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยวันตรุษจีนผมเชื่อว่าหลายๆท่านได้มีการแก้ปีชงนะครับ แล้วก็มีการฝากดวงกับเทพเจ้า โดยเฉพาะเทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉไฉจิงเอียะเนี่ยนะครับ เป็นเทพแห่งโชคลาภ ดังนั้นคนที่ฝากฝากดวงหรือฝากชื่อนะครับ ตามวัดที่เขามีการรับฝาก แล้วก็มีการสวด เพื่อเสริมดวงหรือเสริมสิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปีเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าปีนี้ไอ้สิ่งที่เราสะดุดหรือว่าสิ่งที่เราไม่ดีเนี่ย มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับ ถ้าพูดถึงมีคนสอบถามผมมาเหมือนกันว่า กรณีที่ไปงานศพเนี่ยนะครับ หรือไปงานสีดำงานแห่งความโศกเศร้าเนี่ย สิ่งที่เราควรจะต้องระวังเนี่ยคืออะไรนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของคนของคนคนโบราณนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยอยากจะฝากสายมูว่าอะไรที่เขามองว่าควรงดหรือควรเว้นเนี่ย เราก็ควรที่จะปฏิบัติตามนั้นนะครับ สิ่งแรกเลยเขาบอกว่าถ้าเราไปงานสีดำเนี่ยนะครับ ขอให้พกใบทับทิมไป เขาบอกใบใบทับทิมเนี่ยจะช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ โดยเฉพาะคนที่ดวงตกดวงไม่ดี พกใบใบทับทิมไปเนี่ยจะช่วยให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่เข้ามาถึงตัวตัวเราได้ เพราะเรากลับมาจากงานสีดำเนี่ยก็ให้หาน้ำนะครับ แล้วก็แช่ด้วยใบใบทับทิม แล้วก็ล้างหน้า เพื่อเอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไป นะครับ สำหรับคนท้อง นะครับ หรือคนป่วยเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็บอกว่าให้งดเว้นจากการไปในงาน สีดำ นะครับ หรือถ้าเกิดคนท้องจำเป็นต้องไปเนี่ย เขาบอกว่าให้เอาเข็มขัดเนี่ยกัด กัดที่เสื้อไปด้วย ตรงนี้จะทำให้เรา อ่า ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยติดตัวของของเรามา แล้วสายมูบางคนที่เชื่อในเรื่องของโชคลางอะไรต่างๆเนี่ย เขาบอกว่าเวลาเราไปเนี่ย งาน เขาจะมีการเสิร์ฟอาหาร ถ้าเราเว้นเราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงคือไม่ต้องรับประทาน เพราะว่าตอนที่ช่วงเรารับประทานเนี่ย อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วเขาบอกว่า ถ้าเราไปในงานพวกนี้หรือไปสตามสถานที่เหล่านี้เนี่ย สิ่งที่ห้ามทำเลยนะก็คือการ มองใต้หว่างขา เพราะใต้หว่างขาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น ตรงนี้มันจะส่งผลว่า ให้คนที่เหมือนคนที่ก็เจอในเรื่องของอาถรรพ์ต่างๆเนี่ย ที่มองใต้หว่างขาเนี่ย เขาบอกบางทีเขาเห็นเป็นรูปเป็นยมทูตเห็นเป็นรูปของภูตผีปีศาจ วิธีแก้ก็คือเราจะต้องวิ่งเข้าไปหรือว่า รีบเดินเข้าไปอยู่ ชายคาของโบสถ์หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับที่เขาเชื่อกันเลยว่า ห้ามเล่น นะครับบางคนแกล้งกันพอไปงานศพเนี่ย พอเขา มีการฌาปนกิจไปแล้ว แล้วเขาก็ลบกระดาษ มักบางคนเนี่ยจะไปเขียนชื่อเพื่อนหรือชื่อ คนที่เรารู้จักเนี่ยแกล้งตรงนี้ห้ามเลยนะครับเพราะว่าการเขียน หรืออะไรตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาถรรพ์ เราจะต้องมี สิ่งที่เรียกว่า ตามตามกันไป คนที่ถูกเขียนเนี่ย อาจจะดวงตกถึงขั้นเสียเสียชีวิตกันเลยก็มี นะครับอันนี้เนี่ยคือเรื่องจริงที่ผมเคยมีประสบการณ์ ตอนนั้น คนที่ที่ทำงานแต่คนละหน่วยงานกับผมเนี่ยเขา เขาก็ไปงานเนี่ยแหละไปงานสีดำ แล้วปรากฏว่า เอ่อ เขาเนี่ยแกล้งเพื่อนโดยการเขียน ชื่อเพื่อนเนี่ยลงไป ปรากฏว่า ไม่เกินเจ็ดวัน คนกลุ่มนี้เกิดอุบัติเหตุสุดท้ายคนที่เขียนถูกเขียนชื่อไปเนี่ยเสียเสียชีวิต อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์ นะครับ แล้วถ้าเกิดบางคนเนี่ยนะครับที่ไปงานฌาปนกิจเนี่ย สิ่งที่ห้ามทำก็คือห้ามหยิบ หรือยื่นดอกไม้จันทร์ให้กับ คน หรือให้กับเพื่อนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขาเชื่อกันว่า มันจะเป็นการส่งต่อสิ่งที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่โบราณ นะครับ ที่เขาเตือนกันเอาไว้ ดังนั้นก็อยากจะฝากเพื่อนๆหรือสายมูที่รับฟังคลิป ทางช่องเจ้าพระยาชาแนลหรือทางบ้าน บ้านมนตาว่า สิ่งที่ไม่ควรกระทำถ้าเราต้องไปใน กรณีของงานสีดำเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไง ครับ พูดถึงในเรื่องของเครื่องรางของขลังสำหรับ คลิปนี้เนี่ย นะครับ บ้านมนตาเราขอแนะนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นในรูปของ พระนะครับเช่นพระนาคปก หลวงปู่ทวด รูปเทพต่างๆหรือปู่ฤาษี ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ขอให้สายมูที่ยังไม่มี เครื่องรางของขลังหรือเป็นพระที่แกะจากแร่เขาคืมเนี่ย นะครับ ขอให้นำสิ่งพวกนี้ ลองมาบูชาดู วิกฤตเศรษฐกิจอย่างเงี้ย เราจะเห็นเลยว่าการค้าขายสะดุด บางคนจะบอกเลยว่า ไม่มีโชคไม่มีลาภไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อเลยว่าสิ่งเสริมณวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นของวัดไหนสำนักไหนหรือสถานที่ไหนก็ตาม ถ้าเป็นของแท้แล้วก็ทำด้วยพิธีกรรมที่ถูกต้อง สามารถนำมาบูชาได้ นำมาติดตัวได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเสริม สิ่งที่เรียกว่าดีๆเนี่ย เข้ามาสู่มาสู่ตัวผู้บูชา แต่ตรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมขอเตือนไว้อย่างว่า ถ้าเราไม่มีความศรัทธาเนี่ย มันจะมีอาจารย์บางท่านเนี่ยบอกว่าจะไปบูชาทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหล่านี้ช่วยช่วยอะไรคุณได้ ผมบอกเลยว่าณวันนี้เนี่ย รูปเคารพต่างๆนะครับเป็นความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายสมัยโบราณ ถ้าไม่ดีจริงนะครับ เขาคงไม่แนะนำกันมาถึงทุกวันนี้ ตามวัดตามสถานที่ต่างๆเขาสร้างรูป เคารพมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์เทพก็ดีองค์พระก็ดีเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าสายมูอย่างพวกเราเนี่ยนะครับ หลายคน มีความศรัทธา แม้ เราจะมีวิกฤตเราจะ ติดขัดต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดเรามี เขาเรียกว่าเรามีความศรัทธาเรามีความเชื่อตรงนั้นนะผมเชื่อว่าทุกทุกท่านเนี่ย จะผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตเนี่ยตรงนี้ไปได้ แต่ที่สำคัญเนี่ย ขอว่าสิ่งที่ท่านจะนำมาติดตัวหรือนำมาเสริมกับกับตัวเองเนี่ยขอให้เป็นของแท้และมาจากสถานที่ที่เชื่อถือได้และทำ พิธีอย่างถูกต้องเท่านั้นนะครับ